สวัสดีครับ TOM Go On ครับ จากคลิปก่อนที่เราเคยทำว่า อาหารเช้าของคนหัวหินที่ตลาดฉัตรชัย สำหรับวันนี้ จะมาดูกันว่าหนึ่งวันที่หัวหิน เราสามารถไปหาทานอะไรอร่อยๆได้ทุกมื้อมีร้านอะไรบ้าง เรามาแนะนำเป็นตัวอย่าง ลองไปดูกันครับ
พวกพวกซองพวกคุมใช่ป่ะ ใช่ มีแต่จะอยู่ด้านบนอ่ะ แถวบน เอาไว้ทานเล่น
ร้านแรกครับ เป็นคาเฟ่ครับ มีกาแฟ เบเกอรี่ ครัวซอง
นั่งกินตรงนู้นแล้วก็กินกาแฟ
ชื่อ super cafe
อ๋อเหรออันนั้นคืออะไร ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
เออเปิดจริงๆเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าครัวซองนี่ทำมาได้สองปี
อ๋อ
ก่อนที่มันจะมีบูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ครัวซองทำกันเยอะ
ใช่ปีปีปีนี้เนี่ยที่แบบว่าคนหันมา คือเมื่อก่อนนี่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเนยเท่าไหร่
ครับ
พอมาหลังๆคือคนใช้เนยคุณภาพเยอะแต่เราใช้เนยแท้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะเราใช้เนยฝรั่งเศสมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
ร้านต่อไปครับ ร้านที่สอง เป็นอาหารกลางวันครับ เจ๊บุญช่วย ส้มตำไก่ย่าง ร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสาน ชื่อดังประจำหัวหินครับ
ปลาร้าแห้งมากเลย
เนี่ยค่ะประวัติโดยย่อ
อืม
ประวัติโดยย่อก็จะอยู่ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคุณแม่คุณแม่เพิ่งเสีย
อืม
เสียแต่ว่า
อ๋อเสียไปนานยังฮะ
ใช่ท่านก็เสียได้สามปีแล้วค่ะพอเราแกเสียปั๊บคือเรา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 ก็คือเราไม่อยากมาปิดร้านเพราะว่าร้านเราเดินมาไกลแล้วอะค่ะสี่สิบปีโดยประมาณนะคะ
สี่สิบปีแล้วใช่ไหมฮะ
สี่สิบปีโดยประมาณนะคะคือเราก็
อันนี้เป็นรุ่นที่สองว่ะฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะรุ่นที่สองนะคะ
ครับ
ซึ่งสูตรไม่ว่าจะไก่ย่างหรือว่าหมูแดดหรือว่าส้มตำสูตรก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปจากที่คุณแม่ทำอยู่นะคะ
เป็นของทางร้านเอง
ก็เป็นสูตรเดิมๆสูตรดั้งเดิมนะคะ
ขอเวลาปิดเปิดอีกทีฮะช่วงนี้
ขอเวลาปิดเปิดปิดเปิดก็ เราก็จะเปิดเวลา แปดโมงเช้านะคะ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น โดยประมาณนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สี่ แปด เก้า เก้า
เมนูตัวอย่างสำหรับวันนี้ครับ มีอาหารมากมายครับ อาหารอีสาน ไก่ย่างส้มตำ เนื้อย่างคอหมูย่าง ต้มแซ่บ อร่อยทุกอย่างครับ ถัดมาครับ บ่ายๆ แวะร้านคาเฟ่ ดื่มกาแฟ ร้านเล็กๆ อยู่บนถนนแนบเคหาสน์ครับ Velo Cafe มาถึงมื้อเย็นกันครับ ร้านที่สี่ ชาวเลซีฟู้ดครับ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดครับ แล้วก็มีเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูครับ ข้าวคลุกปู เกี่ยวข้าวสวยร้อน เนื้อปูเน้นๆ ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว อร่อยมากครับ แล้วก็ยังมีอาหารหลากหลายครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ติดชายหาด อยู่ติดทะเลครับ เข้าซอยหัวหิน ห้าสิบเจ็ด ตรงผ่านร้านเจ๊กเปี๊ยะเข้าไปครับ สุดซอย ชายทะเลเลยครับ บรรยากาศดี ลองไปดูครับ เอาละครับเป็นไงครับวันนี้หนึ่งวันในหัวหิน หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมครับ มีร้านอาหารของกินมากมายครับ ลองหาทานกันดูครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ Tom Go On ขอบคุณมากครับ